สวัสดีฮะสวัสดีฮะหายไปหลายวัน วันนี้อยู่กับ พี วี พี อีกครั้งนะฮะ แล้วก็ดัตมือเปลนของเรานั่นเอง วันนี้เราจะมา พี วี พี ขั้นสูงกับทีมมารที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่จะเก็บ stack ของเปิดโลกาได้ไวมากที่สุดสำหรับดัตนะ เป็นแค่ความคิดนะบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ได้เด้ออ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะสำหรับดัตมือเปรตกับทีมนี้นะฮะตอนแรกที่เราลงไปเป็นทีม เจ็ด บาปที่เป็นเมอร์ลินกับคิงเฟสใช่ไหมที่ว่าเปิดมา turn สองปุ๊บดัตจะเปิดโลกาเลยทีนี้เราก็เลยมาลองทีมนี้ดูบ้างที่เป็นฝั่งมารสำหรับคนที่เป็น main ทีมมารล้วนๆเลยนะฮะได้แก่ดัตมือเปรตเป็น key หลักเลยแล้วก็ราชาปีศาจตัวที่สามนี่จะเป็นมอนสปีดแต่ว่าเป็นสีแดงนะฮะเพราะว่ามี skill หมู่ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวประสานไม่ใช่ตัวประสานดีตัว support support ช่องที่สี่จะเป็นคูแซกล่างเทพอสูรสูงสุดนะฮะที่จะลดอัตราคริแล้วก็ damage cri นอกจากนี้ยังเพิ่ม damage ที่ทีมอสูรนั้นสร้างด้วยนะฮะสำหรับเซตการ์ดที่เราใช้นั้นจะยอม ซี ซี ลดลงแต่ว่าจะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่เผ่าอื่นนอกจากนี้ยังลด damage ที่ได้รับอีกต่างหากนะฮะอาหารที่กินก็เป็น ซี ซี ส่วนเซตที่ใช้นั้นจะเป็นเลือดล้วนเลยเพราะว่า ulti แต่ละตัวนั้นค่อนข้างจะน้อยนะฮะเป็นเลือดล้วนเลยเลือดป้องเลือด cri อะไรก็แล้วแต่เนาะสำหรับผลประกอบการนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้ามากันในรอบแรกดูซิเราเจออะไรเราเจอทีมเจ็ดบาปเราจะขอเปิดเป็นกลัวมันจะกินหลบหลีกว่ะถ้ากินหลบหลีกมันจะไม่ติดอย่างนี้เลยนะสัญลักษณ์ความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตีจุดอ่อนไปก่อนเพราะว่ากันมันหลบหลีกใช่ไหมแล้วก็สัญลักษณ์จากนั้นก็ตามด้วยการปา บอลเกงกิ เก้าหมื่นเนี่ยน้อยน้อย อันนี้ยังแสนสี่เห็นปะเห็นปะมอนสปีดถึงแม้ว่ามันจะมีในด้านของ อาวุธศักดิ์สิทธิ์มาก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นตอนนี้ดัตได้ระเบิดไปในเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดัตฝั่งนู้นนะ แน่นอนว่าเราจะมาลุ้นกันว่าดัตเราจะตายไหม แต่ที่แน่ๆมอนสปีดกูน่าจะตายแล้วแหละ เรียบร้อยมอนสปีดตายนะฮะแล้วก็คูแซกจะลงมา จะรอดหรอวะ อย่างเจ็ดบาปอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างของเจ็ดบาปอาวุธศักดิ์สิทธิ์เมอร์ลีนมันยังลด damage ที่พวกพ้องได้รับสูงสุดถึงเอ่อ ถึงเท่าไหร่นะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนึกไม่ออกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่ม stat พื้นฐานอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหากเป็น full เจ็ดบาปล้วนๆเลยใช่ไหมก็ประมาณนั้นแหละ อืม ได้โย ถ้าไม่ตายนี่ก็เวอร์นะมันไม่มี cap เลือดเออ ใช่ไหมมันไม่มี cap เลือด บันเมียนตีปะวะ มันเห็นบันรวมแวบๆแล้วไปนี่เห็นปะถ้าเล่นทีมเจ็ดบาปอะเมอร์ลินเป็นตัว sup ที่ดีมากๆเลยนะเพียงแต่ว่า มันจะเพิ่มแค่ stat พื้นฐานแล้วก็ลด damage ที่ได้รับถ้าเปิดก่อนก็จะดีมากๆเพราะว่า stat การลด damage ที่ได้รับเนี่ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ ราชาเราเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่ใช้เพราะว่าเราจะเล่น ดัตไงเราจะโชว์โหดดัต แต่ที่แน่ๆทีมนี้ turn สองมาดัตเปิดโลกาแน่นอนแล้วแหละ รอดไปเนี่ย คิวเนี้ยเบามากเลยนะถ้าเกิดว่าไม่มีเปิดโลกา ส่วนตัวมองว่า skill หมู่แรงแรงแบบเป็นตัวชูโรงของมันเลยแหละคืออย่างนี้เว้ยตอนแรกอ่ะเราตั้งใจไว้ว่า เป็นทีมลงสนามเป็นดัตใหม่ราชาปีศาจแล้วก็มอนสปีดใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราอ่ะตอนแรกนะตอนแรกเลยนะเราจะเอาเซลดิตมาประสานอีกทีนึงไม่ใช่ประสานที่เป็นตัว support ที่เพิ่ม stat พื้นฐานตาม debuff ที่มีใช่ไหมอ่าประมาณนั้นแหละแล้วก็ลืมไปว่าราชากับเซลดิตอ่ะแม่งตัวเดียวกันลงสนามด้วยกันไม่ได้ ไม่งั้นนะน่าจะโหดน่าดูเลย มอนสปีดน่าจะโดนเล็งอ่ะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเราเคลียร์อันโนไวเหมือนกันนะเออเราเคลียร์อันโนไวเหมือนกันนะเว้ย มันดูดมาหมดแล้วไงมันดูดเมล็ดพันธุ์อวสานหรือว่า Seed of Doom มาหมดแล้วเพราะฉะนั้นอีกฝั่งก็จะไม่มี Seed of Doom เลย ถ้าดัตไม่ได้ตี Seed of Doom ก็ยังอยู่แต่ถ้าดัตตีหมู่ปุ๊บ หรือว่าตีตอน Seed Seed of Doom ครบสองปุ๊บเนี่ยดัตก็จะเรียกได้ว่าไม่ได้เปิดกันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะปล่อยปล่อยตุ้มไปใช้ท่าสองไป ข้อดีคือ Seed of Doom มันอะปล่อยก่อนที่จะตัวละครเราจะสร้าง damage เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่อีกฝั่งเนี่ยรับ damage มากขึ้น เห็นไหมถ้าเกิดว่าเฮลไม่มีชุบเนี่ยจบแล้วปิดไฟไปแล้วเป็นไงเราสุดยอด เอาจริงๆทีมเฮลเนี่ยก็ยังน่ากลัวนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าโอ้ดูการ์ดดิ การ์ดแม่งโคตรอวยอะ <laughs> การ์ดคือแบบอวยมาก ชุบอีกแยะชุบเก่งมาก อ่าในรอบนี้เราเจอเป็นฟูนางฟ้าว่ะ นานๆจะเจอฟูนางฟ้าสักทีนะแต่ว่านางฟ้านี่ก็ต้องเป็นเบ็ดใหม่นะและแน่นอนว่าเป็นนางฟ้ามาการเล็ตด้วยล้างดิ ล้าง debuff กู วีดวิวมากคือยาดมอยู่ยาดมตกทำแบบนี้ไปก่อนเลยเนาะคือยังไงซะมันก็ไอ้นี่แล้วกันเรียกได้ว่า ล้าง debuff แน่นอนอยู่แล้วอะ เราก็แค่เก็บ stack ของ เก็บ stack ของ Seed of Doom ให้มันครบไวๆ เนี่ยสองแสนเนี่ยปะ รอบหน้า Seed of Doom เราก็ครบแหละถ้าการ์ดมันมารวมเป็นขั้นสามนะสุดยอดเลยนะบอกไว้เลยอืมเสียดายที่ไม่มี skill หมู่ โอ้โหดูดิ ดูดิมอนสปีด stat ต่ำมาก เห็นปะ คือมอนสปีด stat มันต่ำมากอะไม่มีเอ่อ skill หมู่ให้กูชื่นใจหน่อยเหรอ อันนี้มันชุบตัวเองนี่หว่าใช่ไหม ใช่ ชุบตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วนั้นไซส์อืม แบบนี้ อยากให้ในด้านของมาการเร็ตอะ ก็ไม่น่าตายป่าวะ ทำไมเราถึงมั่นใจใน damage ตัวเองขนาดนี้วะ เออ คือมาการเร็ตตายอะตัวอื่นก็พอแบบกอมแกมแล้วแหละ เพราะว่า มาการเร็ตมันคอยล้าง debuff ตลอดเวลา ดูดูการ์ดมาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ รอบนี้มันจะชุบใครเนี่ย มาเอลไม่น่าโดนชุบแล้วแหละ โอ้ยเบาบางมาก ดีแค่ไหนที่มี cap เลือดเนี่ยจำไว้นะ ราชาปีศาจมี cap เลือด เออ cap ก็ cap เด cap ก็ cap เดเอาอะไรมา cap ก่อน เออ เอายังไงดีนะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มาเอลจะตายปะมาเอลไม่น่าตายหรอก เบาเห็นปะ <laughs> มัวแต่จะใช้ skill หมู่กวาดไปไงล่ะ เจอมาเอลกวาดไปเลยจ้า ชิก้าใหญ่ ดูที่ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหนวะ เชี่ย นี่มันคือการต่อสู้กันของเรานางฟ้าและเหล่าเทพอสูรซึ่งกูแพ้แน่นอนครับ ใบ ทีมนี้ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่อ่ะ พูดกันแบบตรงๆเลยนะ ทีมนี้ไม่ค่อยถึก ดีอยู่แปะ skill หมู่ก็ประมาณนั้นนะแต่ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ สู้ full เจ็ดบาปที่เป็นแบบเมอร์ลีนเป็นบันเป็นคิงเฟสอย่างนั้นจะดีกว่า เออแต่ก็ได้อยู่ เอสมันไม่ได้ใส่ของมั้งหรือเอสมันบางวะ เอสไม่ได้ใส่ของแหละรอบนี้น่าจะเจอ bot นะฮะดักไว้ก่อนพูดดักไว้ก่อนจะมาบอกว่าเฮ้ยเล่นกับ bot อย่างเดียวเท่านั้น เอ้าก็กูสุ่มมาเจอกูก็ต้องเล่นปะวะฮะ ตัวเองสุ่มมาเจอตัวเองเล่นปะก็เล่นใช่ปะล่ะเลือกปฏิเสธไม่ได้เพราะเสียกุญแจใส่รองเท้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สุ่มเจอก็เล่นไปเลยอย่าไปคิดมาก คิดมากทำไมปวดหัวระเบิดแล้วเรียบร้อย ปาดหนึ่ง ปาดหนึ่งวางไข่ปาดหนึ่งวางไข่ต่อยไข่โอเค ปาดหนึ่งเอาวางไข่ต่อไปวางไข่ วางไข่ โอเคตายตั้งแต่วางไข่อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเจอเป็นอันโนนะฮะ เฮียเฮลแล้วก็อันเบโด อยากให้ skill วางไข่มันรวมเป็นขั้นสามว่ะใน turn สองนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน ภาวนาให้มันรวมหุ้ยมีติดคีด้วย คือมันมันไม่ได้แรงจากไอ้นี่อย่างเดียวนะ ไฟมันทำให้โดน damage มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมล็ดพันธุ์อวสานเอ่ย debuff ไฟเผาเอ่ย เพิ่ม damage เชียขั้นสามมา ขั้นสามมา เอาละ เราเปิดมาเราอัพขั้นเป็นขั้นสามเลยนะ เห็นปะ มอนสปีด สำหรับลีกที่มาว่า ลีกที่มาว่าลีกนะที่มาว่าเรื่องของก๊อกซีเนียที่จะขึ้นเป็น แอล อาร์ เนี่ยเราคิดว่าดีมากๆเลยนะว่าก๊อกซีเนียเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเคยเคยดีอยู่ช่วงแรกๆเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้มีการใช้งานอีกเลยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ใช้ยากอ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์การขึ้น แอล อาร์ จริงๆ ไม่เหมือนกับมาการเล็ต อย่างของมาการเล็ตคือสงสัยเลยว่าจะรีบขึ้นไปทำไม เพราะว่ามาการเล็ตเนี่ย ไม่ต้องเป็น แอล อาร์ มันก็ดีอยู่แล้วในด้านของพรสวรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์ ในด้านของพรในด้านของ skill ถ้าไม่ตายในด้านของ skill buff ในด้านของเอกลักษณ์ซึ่งมันดีอยู่แล้วเราก็เลย มองเกมตลอดว่าจะรีบอัพมาการเล็ตทำไมถูกไหม สำหรับใครที่มาถามเราหรือเห็นในกลุ่มเนี่ยเราบอกเลยนะว่า ตัวที่ควรขึ้น แอล อาร์ ตัวแรกในบัญชีเนี่ยควรจะเป็นอลิซาเบธแดงนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่แบกค่อนข้างจะเกือบทุกคอนเทนต์ใน พี วี อี ทำเลยคุ้มมากๆเลยคุณจะไม่เสียใจ การพัฒนาพลังบัญชีการพัฒนา ไอ ดี เนี่ย จะให้ดีได้ตัว พี วี อี ต้อง full ต้องดีก่อนต้องไปในทุกคอนเทนต์ก่อน พี วี พี ถึงจะตามมานั่นเองนะฮะอ่าก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ test ทีมเรียกไข่ทีมเรียกไข่ปะทีมเรียกโลกาได้ไวแบบในรอบของเจ็ดบาทแต่ว่ารอบนี้มาในด้านของ full ทีมมารนะฮะเพื่อนร่วมทีมก็ได้แก่ราชาปีศาจได้แก่มอนสปีดแล้วก็ sup ด้วยในด้านของคูแซกล่างอสูรสูงสุดนั่นเองสำหรับการเล่นห้ารอบทำให้เราได้เห็นว่ามันแรงก็จริงแต่ว่าไม่ได้มี stat พื้นฐานที่จะยืนได้มากพอเท่ากับทีม King Face แล้วก็ทีมทีม King Face แล้วก็เมอร์ลินที่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะเพราะนั่นคือมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไว้ลด damage โล่คิงก็ลด damage อาวุธศักดิ์สิทธิ์เมอร์ลินก็ลด damage บันที่เป็นตัว sup ก็จะไปลดโจมตีอัตราคีคี damage ลดเข้าไปอีกลดจอกอไปอีกเพราะฉะนั้นทีมนั้นเนี่ยเราว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ในด้านของทีมเรียกไข่ของดัตในด้านของเจ็ดบาปส่วนทีมมารทีมนี้มันยังขาดในด้านของ stat พื้นฐานใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งเพิ่มให้ทีมเลยคูแซกล่างเทพประสูรสูงสุดเนี่ยลดอัตราคีลด damage cri ก็จริงแต่ว่าพลังโจมตียังอยู่แล้วก็ลดแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพิ่มที่เหลือก็คือเป็นเพิ่มพลังโจมตีความสามารถด้านการโจมตีล้วนๆเลยต่อพันธมิตรอสูรที่ลงสนามส่วนตัวอื่นๆในทีมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแจกจ่าย status ด้านการป้องกันอะไรให้ทีมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบในด้านของลุกและรับเนี่ยเราให้ทีมเจ็ดบาปเมอร์ลินดีกว่านะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวคร่าวๆในด้านของทีมเรียกไข่ที่เร็วที่สุดระหว่างฝั่งมารและฝั่งเจ็ดบาปที่เอกลักษณ์ของดัตใหม่นั้นจะสามารถไป combo ได้นะฮะก็พอจะเรียกได้ว่าไงอะพอจะ support ได้บ้างนะฮะพอจะเป็นแบบคำแนะนำได้บ้างหรือว่า choice ให้เลือกได้บ้างสำหรับคนที่เป็น main ทีมมารอยากเล่นดัตแล้วก็ main เจ็ดบาปอยากเล่นดัตนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็คลิปถัดไปอาจจะมาในไม่วันเสาร์เย็นก็วันอาทิตย์นะฮะขออภัยไว้ด้วยเนื่องจากโดนดึงตัวไปเที่ยวกันทันหันขอให้มีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็พักผ่อนในเต็มที่นะฮะวันจันทร์ทำงานหรือเรียนก็ให้ราบรื่นทุกอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย